ฮาลั่น มิน พีชญา รีวิวสั่งกระทะออนไลน์ คนแห่ชมทะลุล้าน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับมิน พีชญา ด้วยความที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว ทางบ้านมินยังประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรร และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย ล่าสุด ฮาลั่น เมื่อมินสั่งกระทะมาทอดไข่เจียว เห็นของจริงต้องบอกเลยว่าผิดคาดมาก โดยมินได้ออกมาโพสต์คลิปรีวิวกระทะที่จะสั่งมาให้คุณแม่บ้านทอดไข่เจียว แต่กระทะที่ได้นั้นใหญ่มาก ซึ่งต่างจากคนอื่นๆที่เวลาสั่งของจะได้ชิ้นเล็กๆ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ฮาลั่นกันสนั่นโซเชียล ทอดไข่เจียวธรรมดามันไม่จ๊าบ ต้องทอดไข่นกกระจอกเทศไปเลย ทอดครั้งหนึ่งกินได้ทั้งหมู่บ้านครับ ฮ่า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  ไข่เจียวยกแผงไปเลย คุณมีน เตรียมตัวเป็นเชฟกระทะยักษ์ เขามีแต่ได้ของไม่ตรงปก ได้ของจิ๋ว ของจำลอง แต่มินได้เกินปก เปิดโรงทานได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าคลิปนี้ของสาวมินคนแห่ชมทะลุล้านวิวไปเลยจ้า